วิธีคิดแบบไหนคือเจ๊งแน่นอน วิธีคิดวิธีแรกที่ทำให้คุณเจ๊งคือ เมื่อคุณขายดี แล้วคุณคิดว่าขายดีเพราะตัวเองเก่ง ผมจะบอกว่าโอกาสเจ๊งคุณสูงมาก ถ้าคุณไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วทำไมคุณถึงขายดี การขายดีจริง ๆ คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่ง คุณขายดีเพราะอะไร คุณขายดีเพราะเขาชอบเรา คุณขายดีเพราะคุณรีวิวเก่ง คุณขายดีเพราะสินค้าคุณดี หรือคุณขายดีเพราะกระแสของเศรษฐกิจของธุรกิจมันมาพอดี แต่ถ้าเราไม่ดูอะไรเลย แล้วเราบังเอิญขายดีขึ้นมา เราจะคิดว่าอุ้ยขายดีเพราะฉันเก่ง ทีเนี้ย คุณก็จะคิดว่าคุณจะขายสินค้าตัวไหนมา มันก็จะปังข้อความคิดหนึ่งที่เราเข้าใจผิด คือเราคิดว่าเราขายอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่มันผิดก็คือเราขายได้เฉพาะสิ่งที่เรารู้ว่าเราจะขายที่ไหนเท่านั้น วันนี้ถ้าคุณจะเริ่มขายของออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดเลย คุณจะขายมันให้กับใคร แล้วคนคนนั้นอยู่ที่ไหน คุณจะสื่อสารกับเขายังไง คอนเซปต์การขายของผมมีแค่สินค้าที่ถูกต้องนำเสนออย่างถูกต้อง ให้กับลูกค้าที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสม คุณจะขายมาได้ในราคาที่เหมาะสม คุณจะขายกระเป๋ากล้อง ก็คือทำคอนเทนต์ยังไงลงเว็บตากล้อง ให้กับลูกค้าที่ถูกต้องอยู่ในตากล้องลูกค้าช่างภาพทั้งนั้นอยู่แล้ว ช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงนั้นคนเล่นกล้องเยอะช่างภาพตอนนั้นมันมีตังค์ยุคนั้นมือถือมันยังไม่ได้ชัดเหมือนวันนี้ช่างภาพยุคนั้นนี่ค่าตัวแพงช่างภาพมีตังค์ซื้อของ แต่โจทย์พอผมวิธีการต้องเป็นวิธีการเดิม แต่ผมต่างกันตรงไหนกระเป๋าโน้ตบุ๊กนำเสนออย่างเหมาะสมโอเค ผมอาจจะทำคอนเทนต์สวยแต่ผมขายใคร ลูกค้าที่เหมาะสมผมไม่รู้อะคือผมจะบอกว่า ไม่ว่าจะขายดีหรือขายไม่ดี เหตุผลคือมัน based on มาจากสิ่งที่เรากำหนด คุณกำหนดสินค้าถูกต้องกำหนดคอนเทนต์ถูกต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายถูกต้องกำหนดช่วงเวลาถูกต้องกำหนดราคาถูกต้องไหมถ้าถูกต้องหมดมันจะขายดี ถ้ามันจะผิดมันก็ผิดอยู่ในห้าข้อนี้แหละ